สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอทำผลไม้ดูดกลิ่นนะครับ ถังมานะครับ เราก็นำผลไม้เข้าไปใส่ในถังเผานะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ดูอันนี้เป็นแก้วมังกรนะครับ แล้วก็มีพวกหน่อไม้ มีมังคุดนะครับ มีมะนาว มีมะกรูดนะครับ แล้วก็มีมะม่วงหาวนะครับ ครับ แก้วมังกรก็ลูกสวยมากเลยนะครับ มีมะละกอด้วยนะครับ เราอยากได้อะไรเราก็ใส่เข้าไปนะครับ เพื่อจะเอามาทำเป็นผลไม้ดูดกลิ่นแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราทำการปิดฝานะครับ เพื่อจะได้ทำการเผาผลไม้ชุดนี้นะครับ การปิดฝาให้แน่นให้สนิทนะครับ เพื่อจะได้ทำการเผา เผามาได้สักพักนะครับ ตอนนี้ไฟก็ติดด้วยตัวเองแล้วนะครับ เตาติดด้วยตัวเองแล้วนะครับ ก็รอให้ติดไปสักพักใหญ่ๆนะครับ ปล่อยทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็มาทำการเปิดฝาถังนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะดูผลไม้ข้างในนะครับ ว่ามันเป็นยังไงมั่งนะครับ ตอนนี้ก็ทำการตักทรายที่เป็นถนนทุ่นความร้อนออกก่อนนะครับ เราจะได้ดูว่าข้างในฐานเป็นยังไงครับ อย่าลืมนะครับ ก่อนจะเปิดฝานะครับ ต้องใส่ถุงมือด้วยนะครับ ไม่อย่างนั้นก็อาจจะโดนขูดข่วนรอยอะไรหรือฝาถังบาดมือได้นะครับ จากนั้นนะครับมาดูในถังนะครับ โอ้โห มานะครับ สวยมากนะครับ ผลไม้ก็ยังเป็นผลไม้อยู่เหมือนเดิมนะครับ ครับมะกอก็คือเป็นมะละกอนะครับ ลองผมลองจัดใส่กระเช้านะครับ ก็สวยนะครับ ก็มีมะละกอนะครับ มีมังคุดนะครับ มีมะนาว แล้วก็มีแก้วมังกรนะครับ สวยมากเลยนะครับ อยู่ในกระเช้าเอาวางโต๊ะรับแขกก็ได้นะครับ เพื่อดูดกลิ่นในบ้านก็ได้นะครับ หรือใส่ตู้เสื้อผ้าใส่ตู้เย็น ถังข้าวสารก็สวยนะครับ ถ้าเป็นอันนี้เป็นต้นมะกอกน้ำนะครับ ก็ใบก็ยังสวยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ